งานนำเสนอผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนายูงบริหารงานโดย นายชัยยะภูกงลี ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอนายูง งานจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนายูง โดยนายชัยยะภูกงลี ผู้อำนวยการพร้อมด้วยคณะครู จัดสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับประถม ม.ต้น และม.ปลาย ณ สนามสอบโรงเรียนยูงทองพิทยาคม งานจัดการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนายูง โดยนายชัยยะ ภูกงลี ผู้อำนวยการ มอบหมายให้ครูและบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข และให้บริการประชาชน โดยมีกิจกรรมอาทิเช่น ส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมวาดภาพระบายสี เกมปริศนาตัวเลขจากห้องสมุดประชาชนอำเภอนายูง ณ โรงเรียนน้ำโสมพิทยาคม อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ห้องสมุดประชาชนอำเภอนายูง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ ทางกลุ่มไลน์และกลุ่ม เฟซบุ๊ก เพื่อเป็นการส่งเสริมการอ่านและเผยแพร่สาระน่ารู้ให้กับสมาชิกนักอ่านชมรมนักอ่านและผู้สนใจทั่วไป เพื่อช่วยเพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้องสมุดประชาชนอำเภอนายูง ได้จัดกิจกรรมห้องสมุดชาวตลาดเพื่อรณรงค์ให้คนในชุมชนตระหนักถึงการอ่านและการเรียนรู้ในรูปแบบของการแจกใบความรู้และประชาสัมพันธ์ให้กับสมาชิกนักอ่านและประชาชนณตลาดสดเทพศิริ งานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ ในวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนายูง ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสกรระดับอำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร ดูงานเรื่องการเลี้ยงผึ้งโพรงป่า ณ บ้านนาคำน้อย ตำบลบ้านก้อง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนายูง โดยนายชัยยะ ภูกงลี ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอนายูง พร้อมด้วยคณะครูร่วมเป็นเกียรติและจัดนิทรรศการ การประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ณ สกรระดับอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบห้า กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนายูง โดยนายชัยยะ ภูกงลี ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอนายูง พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสกรระดับอำเภอเมืองหนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู ณ ห้องประชุมรักนายูง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนายูง มอบหมายให้ครูและบุคลากร ร่วมประชุมการติดตามการดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายยุทธศาสตร์แก้ปัญหายาเสพติดแบบยั่งยืน อุดรโมเดล ห้า เสือ พลัส จังหวัดอุดรธานี ณ วิทยาลัยการอาชีพบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี งานตามนโยบายต่างๆ ในระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชัยยะ ภูกงลี ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอนายูง ได้เข้าร่วมโครงการสัมมนาการวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนของสถานศึกษา ณ ห้องประชุมศูนย์คอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย และในระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชัยยะ ภูกงลี ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอนายูง พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรเข้าร่วมโครงการสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมสยามแกรนด์ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี รู้เวลารู้หน้าที่รู้รักสามัคคี สกรระดับอำเภอนายูง ขอขอบคุณครับ